ครับสวัสดีครับ พบกับผมลุงดำทำ YouTube นะครับ ก็วันนี้นะครับอยู่ท่ามกลางนะครับบ้านสวนนะครับ อยู่ท่ามกลางบ้านสวนนะครับ เช้าเช้าอากาศดีอย่างนี้นะครับ ก็และก็ที่สำคัญคือนี่ครับ อยู่กับ เจ้า Ford Ranger นะครับ ตัวนี้นะฮะ ยังคันเก่าคันเดิมๆอยู่นะครับ ก็ หลายท่านนะครับ ก็ทำ คอนเทนต์ตัว รุ่นใหม่ๆ กันหลายช่องแล้วนะครับ ผมก็เลย ไม่ทำนะครับ ก็ยังอยู่กับคันเดิมๆนะครับคันเดิมๆ ครับ ก็มาอัปเดตนะครับ การใช้งานนะครับ ก็ ถามว่ามีปัญหาอะไรไหมก็ตอนนี้ก็ ยังปกติทุกอย่างครับ คือ ผมเน้นแบบใช้รถเดิมๆนะครับยังเดิมๆทุกอย่างนะครับ ครับตัวนี้นะครับ เป็นXL พัดนะครับ 2.2 2.2 ปี 2018 นะครับ 2018 หรือ 2019 นะฮะ ตัวนี้นะฮะ ผมใช้งานมาก็ 3 ปีกว่าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ 3 ปีกว่า ก็ ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ จะมา ตอบคอมเมนต์ด้วยนะครับ คอมเมนต์ที่บอกว่า รถ 3 ปี จะมีปัญหาได้ยังไงนะฮะ ตอนนั้นรู้สึกว่าจะ60,000กว่ากิโลนะครับ ตอนที่ผมทำคลิป ตอนนั้นนะฮะ เขาบอกว่า รถ30กว่าเดือนใช่30กว่าเดือน33เดือนนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ จะมีปัญหาได้ยังไงนะครับ อันนี้ผมว่าไม่จริงครับ แล้วที่มีปัญหากันนะครับ ที่เป็นข่าวกันขึ้นมานะครับรถยังใช้ไม่ถึง10วันแล้วที่มีปัญหานะครับ อันนั้นเรามีได้ยังไงฮะ ก็ <laughs> ท่านก็ลองนั่นดูนะผมไม่ทราบนะครับว่า ท่านมีอคติกับฟอร์ดหรือเปล่านะฮะ หรือว่า ใช้แล้วมันมีปัญหามันถึงจะถูกใจท่านนะครับ <laughs> ผมว่ารถนะครับ ผมบอกแล้วว่าเขาทำมาดีทุกค่ายทุกยี่ห้อแล้วแหละ มันอยู่ที่พวกเราเองนะครับ ไป เขาเรียกว่าไปบุรี ค่ายรถนั้นๆเองมากกว่านะครับใครใช้ค่ายไหนก็ต้องว่าค่ายนั้นดีนะครับสำหรับผมแล้ว ผมไม่ว่าค่ายไหน ทั้งนั้นนะครับ ทุกค่ายดีหมดนะครับ มันอยู่ที่เจ้าของรถอยู่ที่เราดูแลนะครับ อยู่ที่ การบำรุงรักษาของเรานะครับว่าเราใช้รถแบบไหน นะครับ ก็ อันนี้ก็นะครับก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่ท่านจะคิดนะครับ ส่วนเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ก็ ยังปกตินะครับ ก็ มันอยู่ที่เราดูแลรักษาให้ดีนะครับเพราะว่า รถนี่ครับก็ค่อนข้างจะมอมหน่อยนะฮะรถ นะครับก็ค่อนข้างจะมอมนี่ไปหน่อยนะครับถ้าถามว่าใช้งานมันมีปัญหาไหม ก็ไม่มีนะครับใช้มาตอนนี้ก็3 ปีกว่าแล้วนะครับ3 ปีกว่าก็ยังไม่มีอะไรยังปกติอยู่นะครับ นี่ที่เห็นนี่ไม่ใช่รอยนะครับรอยแมวนะฮะ แมวผมไปจอดนะครับแมวเยอะมากนะครับ ไม่รู้เขาเข้าไปได้ยังไงนะฮะนี่ฮะ มีแต่รอยแมวทั้งนั้นเลยฮะเข้ามานะครับ ท่ออินเตอร์ก็ยังตัวเดิมอยู่นะครับแบตเตอรี่ก็ยังเดิมๆนะครับ ทุกอย่างยังเดิมๆอยู่นะครับ ที่มันชำรุดนะครับที่มันชำรุดก็คงน่าจะเป็นเพราะกาลเวลาของมันนะครับที่เราใช้แล้วผมใช้ทุกวันนะครับรถ นี่ครับก็จะมี ที่เห็นนี่ครับ ขอบยางเขาเรียกอะไรนะฮะยางรีดน้ำนะครับข้าง กระจกนะครับเป็นอย่างนี้ทั้งสองข้างนะครับ ก็มันจะเป็นที่ผมแบบ จอดตากฝนตากแดดหรือเปล่าเมื่อปีที่แล้วนะครับทั้งปีเลยนะครับรถไม่เคย ได้จอดในร่มไม่เคยได้จอด หลบฝนเลยนะครับ ก็ ตากฝนตลอดก็น่าจะมีส่วนนะครับทำให้ยางตัวนี้เปื่อยแล้วก็เสื่อมคุณภาพไวนะครับ ก็ ใครเคยเปลี่ยนที่ไหนมา ราคายังไงก็คอมเมนต์แนะนำบอกได้นะครับเพราะว่าผมก็ ว่าจะเปลี่ยนอยู่นะครับนี่ครับยางรีดน้ำข้างกระจกตัวนี้นะฮะใครที่ว่าเคยเปลี่ยนแล้วคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าราคาหรือว่า ที่ไหนเขา ทำที่ไหนเขารับเปลี่ยนนะฮะที่ไหนเขารับเปลี่ยนก็ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ผมอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็อย่างปกตินะครับ ก็ที่มันกดดันเรามา ทุกเดือนทุกเดือนก็คือค่างวดเขานี่นะครับ หาไม่ค่อยจะทันนะช่วงนี้นะครับ ก็แต่ก็กัดฟันอีกนิดเดียวนะครับอีกไม่นานก็ จะส่งค่าตัวเขาหมดแล้วก็ค่างรถ ผมลุย นี่ฮะเราจะเห็นเป็นรอยนะฮะ เห็นเป็นรอยวิ่งนู่นนะฮะ วันนั้นไปลุยมาเลยฮะที่เห็นเป็นรอยนะฮะ ลุยมาเป็นรอย <laughs> ใช้ให้คุ้มครับผม จะใช้รถค่อนข้างสมบุกสมบันนิดนึงนะฮะ รอยค่อนข้างเยอะหน่อยนะฮะ ลุยป่าลุยโคลนลุยอะไรผมลุยหมดนะฮะ เรียกว่าใช้เกินคุ้มเลยฮะรถคันนี้นะฮะ ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ จะคอมเมนต์ติเตียง รถค่ายหนึ่งค่ายใดก็ผมว่า เราก็ควรคิดให้ดีซะก่อนนะครับ เพราะว่าเรา ผลิตใช้เองไม่ได้นะฮะ คนที่เขาผลิตมาให้เราใช้เนี่ยเขาต้องเก่งและเขาต้อง นะครับมันสมองเขาต้องดีนะครับเขาถึงได้ทำออกมา สู่ตลาดได้นะครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดต ให้ท่านที่ใช้ Ford นะครับรุ่นนี้อยู่นะครับ ได้รับทราบกันนะครับว่า มันอยู่ที่เราใช้นะครับมันอยู่ที่คนใช้ว่าเราจะทำแบบไหนสำหรับผมเน้นเดิมๆนะครับผมเน้นเดิมๆก็เลยไม่ได้เจอปัญหาอะไรนะครับ ก็ ถ้าอย่างที่ผมบอกนะครับก็ ใครมี อะไรแนะนำนะครับรุ่นนี้นะครับ ก็แนะนำได้นะครับคอมเมนต์แนะนำกันใต้คลิปได้นะครับคลิปนี้ก็คงอัปเดตให้ ชมกันแค่นี้นะครับสวัสดีครับ